ฮาเลลูยา สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าวันนี้ลูกอธิษฐาน ขอพระเจ้าเมตตาทรงนำลูกในการที่จะศึกษาเรียนรู้หลักการต่างๆที่มาจากพระองค์ เพื่อจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและใคร่ครวญที่จะรู้ซึ้งในน้ำพระทัยการศึกษาสิ่งไหนที่มาจากพระองค์ สิ่งไหนที่ไม่ได้มาจากพระองค์ เพราะว่าทุกวันนี้ทุกอย่างที่เข้ามาล้วนแต่บางครั้งก็มีความไม่จริง มีความโกหกหลอกลวง ที่จะเข้ามาให้เรา เห็นอยู่บนโซเชียลหรือ การประกาศต่างๆที่มา เราได้ยินได้ฟังบางครั้งเราก็ไม่รู้แต่วันนี้เราจะมาศึกษาพระลักษณะพระคัมภีร์เราจะเรียนรู้ว่า สมัยก่อนเขา เรียนแบบไหนเขาถึงได้ ท่องและจำพระคัมภีร์ได้เราจะมาเรียนรู้ว่าการศึกษาพระคัมภีร์ในแต่สมัยแต่ละสมัยจนถึง ยุคของเราในวันนี้เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันพร้อมที่จะศึกษาและเพื่อให้เราจะเข้าใจและทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ได้วันนี้ลูกอธิษฐานทูลขอกำลังสติปัญญาที่มาจากพระองค์อวยพรลูกอวยพรพี่น้องทุกคนวันนี้ที่เขาจะเข้าใจและลึกซึ้งในน้ำพระทัยพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเมตตาให้ลูกได้ศึกษาร่วมกับพี่น้องในวันนี้ลูกอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนสรรเสริญพระเจ้านะคะก็ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ข้าพเจ้าก็ ตั้งใจไม่ตั้งใจนะพี่น้อง <laughs> ก็ จะแบ่งปันดีไหมข้าพเจ้าก็โยนให้พ่อประสิทธิ์พ่อประสิทธิ์ก็โยนให้กับข้าพเจ้านะคะก็ถือว่าเรารับพระพรร่วมกันนะคะก็ข้าพเจ้าก็จะ สรุป ไม่เยอะนะคะก็ได้อ่านอ่าน อ่านพอเข้าใจอยู่นะคะการศึกษาพระคัมภีร์นะคะ เดี๋ยว ขอใส่แว่นตาก่อน มองไม่เห็น ก็จะต่อจากอาจารย์นะคะที่อาทิตย์ที่แล้วนะคะก็ การศึกษา แต่แต่ก่อนอ่ะการศึกษาจะมีกฎมีการกระทำตามนะคะแล้วก็เราจะขอปัญญาและความเข้าใจมาให้ เรามาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะแต่วันนี้เราจะมาศึกษาว่าการศึกษาพระคัมภีร์ภาคบังคับระบบแรกในโลกนะคะพี่น้องในโลกเลยนะคะว่ามันเป็นมาอย่างไง ในยุคพระพันธสัญญาเดิมนะคะคือและก็ยุคพันธสัญญาใหม่ ปี สี่ร้อยสามสิบปีก่อนพระเยซู ก่อนพระเยซูประสูตินะคะ เป็นยุคเงียบไม่มีพระวจนะนะคะและต่อมาเขาก็ได้ออกกฎหมายให้มีการศึกษาพระคัมภีร์ระดับ ภาคบังคับนะคะสำหรับเด็กยิวเด็กยิวไม่ให้การงานอื่นใดมาทำให้เด็กปฐมวัยไม่ได้เรียนนะคะเหมือน เหมือน ลูกๆเราเหมือนเดี๋ยวนี้นะคะก็เราต้องศึกษาภาคบังคับนะตั้งแต่เด็กๆเลยเหมือนเสลาสามีก็ต้องปฐมวัย ก่อนอย่างนี้นะคะก็เริ่มไปตั้งแต่ปฐมวัยแล้วค่อยมาอนุบาลนะคะแล้วก็ ในการศึกษาพระพระคัมภีร์เขาก็จะมีการศึกษาใน ภาคบังคับก่อนนะคะคือ ในระดับ อะไร ในระดับเด็กยิวทุกคนการศึกษาภาคบังคับสำหรับเด็กยิวทุกคนตั้งแต่ยุคนั้นนะคะคือการศึกษาพระคัมภีร์ในแคว้นกาลิลีในยุคพระเยซูนะคะ ต้นคริสต ศตวรรษที่หนึ่งคือยุคพระเยซูธรรมศาลาเป็นศูนย์การเรียนรู้ในชุมชนมีรับบีมาสอนรับบีไม่ได้เป็นหัวหน้าของ ธรรมศาลาแต่คนให้เกียรติและยกย่องเป็นรับบีเหมือนรับบีก็ เหมือนเป็นอาจารย์อย่างนี้นะคะก็เด็กยิวอายุตั้งแต่สิบสอง สิบสามปีต้องเรียนและรับผิดชอบ ตามพระบัญญัตินะคะคนยิวต้องการให้เด็กรู้เพราะว่าคัมภีร์พื้นฐาน ครบถ้วนก่อนวัยนี้การศึกษา ของยิวมี วัตถุประสงค์หลักให้รู้พระคัมภีร์และการนำมาใช้แบ่งได้เป็นสามระดับนะคะก็ตั้งแต่ประถมมัธยมอุดมอุดมศึกษานะคะก็เหมือนเหมือนเราเดี๋ยวนี้ก็ต้องเข้าเตรียมอนุบาลปฐมวัยก่อนแล้วมาอนุบาลอนุบาลแล้วมาประถมมัธยมแล้วก็อุดมศึกษานะคะก็ จนไปถึงมหาลัยนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ การศึกษา ก็จะมีการศึกษาของพระเยซูพระคัมภีร์จะกล่าวถึงวัยเด็กของพระองค์ไว้ไม่มากนะคะแต่พูดถึงหลัก หมุดที่สำคัญทำให้เห็นได้เห็นได้ชัดว่าชีวิตของพระเยซูกับระบบการศึกษาของคนยิวในยุคนั้นสอดคล้องกัน เช่นไปร่วมพิธีปัสกาที่พระวิหารตอนอายุสิบสองพรรษานะคะอยู่ในลูกาบทที่สองข้อสี่สิบสองนะคะขณะนั้นทรงจำเริญจำเริญขึ้นใน ด้านสติปัญญาด้านร่างกายและเป็นที่ ชอบจำเพราะพระพักตร์พระเจ้าและต่อหน้าคนทั้งปวงด้วยนะคะก็และพูดถึงการเป็นลูกของช่างไม้และเป็นช่างไม้นะคะก็ อยู่ในมัทธิวบทที่สิบสามข้อห้าสิบห้านะคะการรับบัพติศมา ทรงเริ่มพันธกิจพันธกิจเมื่ออายุสาม สามสิบพรรษานะคะก็อยู่ในลูกาบทที่สามข้อยี่สิบสามนะคะน่าสนใจค้นคว้าเรื่องระบบการศึกษาให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ การศึกษาสมัยก่อนนะคะก็จะมีการศึกษาระดับประถมนะคะ เด็กยิวจะเริ่มอธิษฐานตามผู้ใหญ่ตั้งแต่พูดได้นะคะ ที่บ้านผู้ใหญ่จะเล่าเรื่องพระคัมภีร์ให้ฟังและสอนเด็กเหมือนในยุคนี้เหมือนเด็กๆที่เข้ามาในโบสถ์นะคะเหมือนสาเมฆเขาก็จะรู้ว่าอธิษฐาน เป็นยังไงนะคะพอ เราเป็นผู้ใหญ่เราอธิษฐานให้เขาเขาก็จะพูดว่าอาเมนนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่เหมือนในยุคนี้ เด็กๆที่เข้ามาในโบสถ์เขาก็จะมีส่วนร่วมเขาจะได้ยินได้ฟังพระวจนะคำในการที่ อาจารย์สอนอย่างนี้นะคะก็ ก็จะเริ่มไต่ระดับขึ้นมาเป็นระดับประถมนะคะก็ไปเรื่อยๆจน ครบ มัธยมเลยนะคะ คนยิวเขาจะ เรียนแล้วเขาก็จะท่อง โทราได้ทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่า เขาเขาจำแล้วก็ เหมือน เหมือนแต่ก่อนที่เราเข้าโรงเรียนนะคะพี่น้องคุณครูก็จะให้ท่องสุดคูณและแข่งกันนะคะก่อนจะออกจากห้องเรียน เหมือนเด็กคนยิวเหมือนกันนะคะเด็กๆเขาก็จะให้ท่องเป็นอาขยานบ้างแล้วก็เป็นเพลงเป็นอะไรเป็นออกมาในทำนองเพลงเพื่อจะให้มันจำง่ายขึ้นนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การเรียนเพราะฉะนั้นพี่น้องทุกคนเราก็จะต้องเรียนเราก็จะเริ่มตั้งแต่เราเชื่อพระเจ้าเราก็จะค่อย ก้าวขึ้นมาแต่ระดับระดับนะคะจนเรา จบหกสิบหกเล่มนะพี่น้องจนกว่าเราจะเข้าใจ ในพระคัมภีร์นะคะก็ เหมือน สุดท้ายเราก็จะได้รับปริญญาเหมือนระดับอุดมศึกษาอย่างนี้ก็ นักเรียนที่เก่งในชั้นมัธยมจะสมัครเรียนกับรับบีที่มีชื่อไม่ได้เรียนในห้องเรียนลูกศิษย์เรียกว่า ทา มิดิมนะคะก็แปลว่าสาวกนะคะก็ อาจจะติดตามไปบทปฏิบัติรับใช้นะคะในทำพัฒกิจต่างๆก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเรียนนะคะในยุคของกาลิลีในยุคของพระเยซูอิสยาห์ได้เผยวจนะ ไว้ล่วงหน้าประมาณเจ็ดร้อยปีนะคะว่า ในการก่อนพระองค์ทรงนำแคว้นเซบูลุนและแคว้น ค่ะและ มาสู่ความดูหมิ่นแต่ได้ในภายภาคหลังพระองค์จะทรงกระทำให้หนทางข้างทะเล แคว้นฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดน คือกาลิลีแห่งบรรดาประชาชาติให้รุ่งโรจน์ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา และจะเรียกนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์องค์สันติราชนะคะ คือองค์พระเยซูของเรานะคะ ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ การศึกษาพี่น้องก็ได้ศึกษาได้เข้าใจอยู่นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้า เมื่อ ข้าพเจ้าก็ จะสรุปนะคะ คือ ในบทนี้เราได้เห็นถึงการตรากตรำความสำคัญในการศึกษาพระคัมภีร์ การปฏิบัติพระวจนะคงจะทำให้เราหลายคนอยากทบทวนตัวเอง เรายังได้เรียนรู้ระบบการศึกษาพระคัมภีร์ในยุคพระเยซูกับอัครสาวกที่ทำให้เข้าใจบริบทของพระคัมภีร์ยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าจะแบ่งปันเยอะมากนะคะพี่น้อง แต่เราข้าพเจ้าจะไม่เอาเยอะนะคะ คือให้เรียนรู้ว่า ทุกอย่างมันก็ค่อยๆเริ่มขึ้นทีละขั้นทีละก้าวทีละสเต็ปขึ้นมาจาก ก่อนก่อนปฐมวัยแล้วก็ค่อยเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนการศึกษาแต่ก่อนเราก็อาจจะไม่เข้าใจพระคัมภีร์เดี๋ยวนี้เราก็เข้าใจแล้วก็ได้ศึกษาเราก็เรียนรู้และเราก็จะก้าวต่อไปเพื่อ จะเป็นสาวกที่ดีพร้อมในพันธกิจของพระองค์ต่างๆนะคะที่เราจะ ได้ร่วมรับใช้ด้วยกันนะคะข้าพเจ้าก็ จะแบ่งปันแค่นี้นะคะเพราะว่า ถ้าอ่านอ่านก็เยอะเพราะว่าการศึกษามันมันค่อยๆทีละเรื่องละเรื่องเข้ามานะคะก็ให้เราที่จะเรียนรู้กับอาจารย์นะคะแล้วก็ศึกษาในพระคัมภีร์ที่เราจะเข้าใจต่อไปนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ถ้ามีอะไรก็ให้อาจารย์เพิ่มเติมได้นะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้เราจะมาร่วมใจอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำให้เราเรียนรู้บางครั้งเราก็ ไม่เข้าใจแต่วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ถึงพระลักษณะการเรียนรู้พระคัมภีร์ว่าเราจะทำแบบไหนอ่านแบบไหนใคร่ครวญแบบไหนที่เราจะเข้าใจลึกซึ้งเข้าไป ในเนื้อหาที่พระองค์ทรงได้สั่งสอนเราไว้นะคะ ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าวันนี้ลูกขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเมตตาใช้ลูกขอพระเจ้าเมตตาทรงนำให้บทเรียนนี้ได้เป็นที่ ประจักษ์ในแก่ใจให้เข้าไปอยู่ในจิตใจจิตวิญญาณของลูกถึงบางครั้งเราจะไม่เข้าใจแต่โดย พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทรงนำให้เรา รู้ทุกอย่างการทรงนำการสำแดงที่มาจากพระองค์ให้เราที่จะศึกษาใคร่ครวญสำรวจตัวเองว่าเรา เรียนรู้ไปได้ระดับแค่ไหนก็ขอพระเจ้าเมตตาทรงนำและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เราที่จะ พร้อมที่จะเติบโตจนกว่าเราจะเข้มแข็งในทุกด้าน ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรชีวิตของลูกและพี่น้องทุกคนในวันนี้ที่เขาจะศึกษาน้ำพระทัยของพระองค์ในการเล่าเรียนต่างๆที่มาจากพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรให้ชีวิตของเราที่จะจำเริญขึ้นในทางของพระองค์ และอวยพรชีวิตของเราที่จะสามารถจากเด็กๆที่เราจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่เป็นภาชนะที่จะใช้การได้ต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรชีวิตของลูกและพี่น้องทุกคนในวันนี้ ลูกอธิษฐานโมทนาพระคุณสรรเสริญพระองค์ในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน จ้ะ
ค่ะเอเมนค่ะก็เอ่อ ส่วนตัวนะคะคิดว่าการเรียนพระคัมภีร์นะคะ พูดกันตรงๆเลยเนาะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ <laughs> ซึ่งจริงๆถามว่าถ้ามันง่ายก็ไม่น่าเรียนนะคะเออให้มันยากนั่นแหละค่ะก็เพื่อที่จะท้าทายให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าเนาะ เออสำหรับ คือตอนที่นั่งฟังป้าออนแบ่งปันเนาะก็นึกถึงเรื่อง เอ่อการที่ คนแต่ละกลุ่มมีความท้าทายในการเรียนพระคัมภีร์ต่างกันนึกถึงคนยิว ความท้าทายของคนยิวแม้ว่าเขาจะเข้าใจบริบทความเป็นมาความเชื่อเรียนมาแต่เด็กแต่ความท้าทายของเขาคือการหยิ่ง ใช่ไหมคะเพราะว่าเขาคิดว่าเขารู้อยู่แล้วไงเอาพ่อแม่ก็เชื่อมาโตมาแบบยิวเขาก็คิดว่าตัวเองรู้เพราะฉะนั้นความหยิ่งผยองก็เป็นกำแพงที่ทำให้เราไม่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ แต่สำหรับเรานะคะยังยังคุยเอ่ออ๋อคุยกับน้องที่สอนพิเศษพอดีเขาเป็นคริสเตียนเนาะเขาก็เออก็บอกเขาคือพ่อแม่เขาก็รับใช้พระเจ้าอะไรเงี้ยก็บอกเขาว่า เออในการเรียนพระคัมภีร์ถ้าเขารู้สึกว่ายากเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าหนึ่งเราอย่าลืมว่าพระคัมภีร์ถูกเขียนเมื่อ สองสามพัน ปีที่แล้ว มันห่างกัน สองสามพัน ปีที่แล้วพี่น้องลองคิดดูว่าขนาดรุ่นปู่ย่าตายายเราอะมันห่างกันระดับร้อยปีเนาะ อินเทอร์เน็ตนี่เพิ่งเข้ามาไม่เกินหนึ่งร้อยปีใช่ไหมแบบเปลี่ยนเลยเมื่อก่อนโทรศัพท์มือถือต้องมีปุ่มและต้องมีสายเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือไม่มีอะไรเลยหน้าจอมาโล่งๆใช่ไหมคะอ่าเรื่องราวมันเปลี่ยนเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ห่างกันระดับ สองพัน สามพัน ปีเนี่ยมันต่างกันมากแล้วยังไม่พอ เรื่องของวัฒนธรรมด้วย พระคัมภีร์ คริสเตียนถูกเขียนบนวัฒนธรรมของคนยิวมีใครมีเชื้อยิวไหมคะตรงนี้ขอมองหน้า <laughs> เท่าที่ดูไม่มีใครมีเชื้อยิวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวัฒนธรรมความเชื่อเดิมของเราเนาะสิ่งแวดล้อมที่เราเติบโตมามันมันไม่เกี่ยวอะไรเลยกับสิ่งที่อยู่ในพระคัมภีร์เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันมีเรื่องอะไรให้เราศึกษาค้นคว้ามากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับพวกเราทุกคนเนี่ยซึ่งไม่ใช่คนยิวเนี่ยเนาะความท้าทายก็คือเรื่องความแตกต่างสิ่งที่ไม่คุ้นเคยนะคะ ก็อยากจะหนุนใจว่าอย่าให้ความแตกต่างหรือความไม่คุ้นเคยเป็นกำแพงที่ทำให้เราไม่อยากเรียนเนาะพี่น้อง เพราะว่า คือตัวข้าพเจ้าเองอะมองว่าชีวิตเนี้ยมันคือทางผ่าน พี่น้องเห็นด้วยไหมคะ ผ่านไปไหนคะ พี่น้องผ่านชีวิตนี้แล้วพี่น้องคิดว่าตัวเองจะไปไหนคะ เราหวังว่าเราจะไปในแผ่นดินสวรรค์เนาะ เราจะได้อยู่ในอ้อมกอดพระบิดาเอเมนไหมคะ ทางผ่านเนาะ เราไม่อยู่นาน เพราะว่า ตอนนี้ก็คืออะไร นึกว่าเราเป็นเข้าคอร์สเจ้าสาว เรากำลังจะเตรียมตัวสมรสกับพระเยซูคริสต์ แม้ว่าท่านจะเป็นผู้ชายแต่ท่านก็จะได้แต่งงานกับพระเยซูคริสต์เป็นเรื่องดีนะคะ อ่า เพราะฉะนั้น การเรียนพระคัมภีร์และชีวิตนี้คือทางผ่านไปสู่ชีวิตนิรันดร์ และคู่มือที่เตรียมตัวไปสู่ชีวิตนิรันดร์ที่ดีที่สุด ก็มาจากพระเจ้าคือพระคัมภีร์ เอเมนไหมคะ ถ้ามองไกลๆว่าเราจะไปอยู่บนสวรรค์น่ะ เราควรศึกษาคู่มือการอยู่ในสวรรค์ก่อน <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบว่าไปแบบมึนๆอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากหนุนใจว่าถ้าเป็นเรื่องยากก็เป็นเรื่องธรรมดา ดีกว่าพี่น้องไม่รู้สึกว่ามันยาก ถ้าเกิดพี่น้องไม่รู้สึกว่ามันยากอาจจะแปลว่าพี่น้องไม่ได้เรียนพระคัมภีร์อย่างจริงจัง ถ้าเรียนอย่างจริงจังก็จะรู้ว่ามันยากแล้วมันมีเรื่องอะไรเรียนเยอะแยะนะคะ ตัวอย่างเช่นอาจารย์ชายนะคะ ตั้งแต่รู้จักมาแกก็ไม่เคยหยุดเรียนพระคัมภีร์ <laughs> ก็เรียนแล้วก็ศึกษาลึกลงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รู้สึกว่า เออก็เป็นตัวอย่างที่ใกล้ตัวที่เขาเขาเรียนเราก็อยากเรียนด้วยอะไรเนี้ยค่ะ ก็ อยากให้หนุนใจกันในการเรียนต่อไปนะคะ เอ่ออีกประการหนึ่งก็คือจากสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์ชายเคยหนุนใจว่าอะไรนะ ให้เราอ่านพระคัมภีร์ ถ้าอ่านไม่ได้ก็ให้ทำไงคะ ให้ฟัง เอ่อในบทเรียนถัดไปจะพูดถึงเครื่องมือในการเรียนพระคัมภีร์ก็จะพูดถึงแอปพลิเคชันนะคะ ก็คือโหลดในมือถือนะคะ เราสามารถฟังคนอ่านพระคัมภีร์ได้ โดยที่ตาไม่ต้องอ่านตัวอักษรเนาะ หลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องสายตาหรือการอ่านนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นฟัง เอ่อ อย่าให้อุปสรรคทางกายภาพปิดกั้นโอกาสในสวรรค์ของพี่น้อง เอเมนไหมคะ เอเมน งั้นก็เดี๋ยว ช่วงเวลาต่อไปนะคะ ก็ให้เราเตรียมใจที่เราจะนมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะ